สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงคำถามที่มีคนถามมาว่าโทรศัพท์สมาร์ทโฟน ZTE A ห้าสิบเอ็น เอส ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น เนี่ยน่าซื้อไหมพอเห็นราคาอยู่ สามพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทได้อินเทอร์เน็ตฟรี สี่ เดือนอ่าอันนี้เนี่ยนะ ต้องค่อยๆอธิบายมันจะเหมาะกับใครบ้างน่าซื้อไหมมันคงไม่น่าซื้อสำหรับทุกคนหรอกมันก็น่าซื้อสำหรับใครบางคนหรือเปล่าอันนี้ต้องค่อยๆไล่เลียงไปนะเอาทีละอย่างก็แล้วกันอันนี้ อย่างแรกเลย อันนี้ โทรศัพท์เนี่ยนะก็มีอะไรบ้างอ่ะนะเดี๋ยวจะหาว่าไม่บอกอึสเขาบอกว่ามีประกันสิบห้าเดือนเนาะถ่ายรูปสวยจอใหญ่ จริงเหรอถ่ายรูปสวย <laughs> ไม่รู้อันนี้นี่ที่เซเว่นเนี่ยมันจะมีสองรุ่นนะอ่าไม่ไม่ไม่ใช่มีมีสองแบบไม่ใช่สองรุ่นรุ่นเดียวกันนี่แหละแต่มีสองแบบแบบหนึ่งก็คือรายเดือนอีกแบบหนึ่งก็คือแบบเติมเงินที่เอามาให้ดูนี่แบบเติมเงินรายเดือนไม่ต้องคุยหรอก จริงๆยังไงยังไงรายเดือนมันก็ไม่ work หรอกเอามันไปดูเติมเงินดีกว่า ซื้อมาแล้วมันจะมีซิมให้เราหนึ่งซิมเสียบเข้าไปในเครื่องก็สามารถเล่นอินเทอร์เน็ตยาวเลยสี่เดือนโอเคไหม ก็ได้ความเร็วคงที่สี่เมกะบิตเร็วไหมอืมมันก็พอดูได้นะพี่ก็ไม่ได้ขี้เหร่หรอกจริงๆแล้วเราก็ผ่านเราก็ผ่าน หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เค สองร้อยห้าสิบหก เค หนึ่งเมก สองเมก สี่เมกมาแล้ว จนตอนนี้สิบห้าเมก สามสิบเมกเออเวลาย้อนกลับไปก็อาจจะเครียดหน่อยนะพี่นะแต่ว่าสำหรับคนที่ไม่เคยเลยก็ ก็ ก็ไม่รู้สึกอะไรเพราะเขาก็ไม่เคยดีกว่าใช่ไหมเออถ้าแบบซื้อให้พ่อแก่แม่เฒ่าใช้อะไรอย่างเงี้ยนะมันก็ ก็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 คงไม่รู้สึกอะไรมั้งแล้วก็ก็เขาไม่เคยใช้เครื่องดีๆเครื่องแรงๆใช่ไหมแล้วก็ไม่เคยใช้อินเทอร์เน็ตดีๆแรงๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเออเขาก็มีความคาดหวังในในรูปแบบนึงแต่ว่าคนที่เคยใช้แบบดีๆแรงๆแล้วมันจะมีความคาดหวังสูงอ่ะแล้วเรามาใช้อย่างนี้มันก็จะหงุดหงิดอ่าอันนี้ก็อาจจะไม่เหมาะคนที่ เออเคยใช้เครื่องแพงๆแล้วมาใช้เครื่องถูกก็อาจจะหงุดหงิดอ่าแต่มันดีตรงไหนมันดีตรงราคามันก็สามพันกว่าบาทเนี่ยนะแต่ว่ามันน่าซื้อไหมอ่ามันน่าซื้อไหมอันนี้ต้องไปดูสเปคกันก่อนอ่ามาดูสเปคสเปคเนี่ยเขาเป็น Android สิบเอ็ด ก็เป็นรุ่นใหม่นะเท่าที่ไปดูเนี่ยในท้องตลาดก็ เออไม่ใช่ท้องตลาดเขาเปิดเปิดตัวเนี่ยประมาณก็เมษาปีนี้แหละก็ไม่ได้เครื่องเก่าเครื่องเก่าอะไรก็เครื่องใหม่โอเค ซี พี ยู เนี่ยเป็น <coughs> อ่านไม่ออก Unisoc เหรอหรืออะไร <laughs> เออช่างมันเถอะ อันนี้ลองไป ลองเอาไปค้นหาในเว็บต่างประเทศดูเขาทดสอบมันเป็นยังไงเออได้คะแนนประมาณ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะพี่นะอ่า สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็ เออนะอ่าก็เข้าใจนิดนึงอ่าระดับสูงระดับกลางๆก็ต้องเจ็ดสิบแปดสิบนะพี่นะอ่าหกสิบเจ็ดสิบอย่างเงี้ยกลางๆแต่ว่ามันต่ำลงมาถึงสี่สิบเก้าเนี่ยก็ต้องเข้าใจมันนิดนึงว่ามัน พี่จะเอาฮารุฮาราแรงๆอะไรกับมันไม่ได้พี่ซื้อมาแล้วเอามายัดเกมไปใส่เข้าไปนี่โอ้รับรองได้เลย แล้วเกมที่กินทรัพยากรก็จะเหนื่อยก็จะค้างเป็นธรรมดาพี่พี่ถ้าพี่จะเล่นเกมคงเล่นได้หมากฮอตมั้ง <laughs> คงไม่มีปัญหา เล่นเกมให้มันอย่ากินทรัพยากรสิเออนะอันนี้หน้าจอ หกจุดห้า นิ้วนะแล้วก็เป็นแรมสามรอมหกสิบสี่ก็ถือว่า เหลือเฟือ อ่าพื้นที่เนี่ยมันเหลือเฟือไม่ต้องเยอะกว่านี้หรอกเยอะกว่านี้ไปก็ก็ก็เหลือเหลือไปก็ไม่มีประโยชน์อะไร <laughs> ซื้อไปกดดีการ์ดใส่ก็ได้ถ้าเป็นคนชอบเก็บภาพเก็บอะไรอย่างเงี้ยนะอ่าอันนี้ก็ก็จะประหยัดตุ้งประหยัดตังได้อันนี้กล้องหน้าเนี่ยห้าล้านกล้องหลังเนี่ยสิบสามบวกสองอืมก็นะราคานี้ก็พี่จะเอาอะไรกับเขาล่ะมีสแกนลายนิ้วมือให้ด้วยแบตเตอรี่ สามพันสองร้อย มิลลิแอมป์อันนี้ก็ต้องบอกเลยไม่เข้าเกณฑ์ ทำไมอ่ะโอ้พี่แบตเตอรี่เนี่ยมันน้อยมันใช้ไม่ได้ทั้งวันเนี่ยนะมันน่ารำคาญผมพูดก็พูดนะอย่างน้อยๆจริงๆนี่ก็ควรจะมี สี่พัน นะถ้าไม่ ห้าพัน นี่นะเออก็มันจะได้อยู่กับเราได้ทั้งวันมันจะได้ไม่ไม่หงุดหงิดนะไม่ได้ใช้ไปใช้มาโอ้ยเดี๋ยวก็แบตหมดน่ารำคาญเออนะอันนี้ต้องบอกเลยว่ายี่ห้อนี้เอาประสบการณ์ก่อนนะเอาเอาพูดถึงเรื่องสเปคก็ต้องพูดถึงประสบการณ์ในฐานะตัวเองที่เคยใช้ใช้มา ZTE เนี่ยนะแต่ที่เคยใช้ตอนไหนอ่ะเคยใช้ตอนที่ต้องตอนที่ดีดีแท็กเขาออกอ่ะ ZTE อีเกอร์อีเกอร์อะไรนะนะ ตอนนั้นเครื่องมันถูกดีก็เชียร์คนอื่นก็ใช้ใหญ่เลยเชียร์ไปเชียร์มาเอาประกันสิบห้าเดือนเออพี่ โทรศัพท์พี่สิ้นอายุขัยตอนสิบห้าเดือนเจ้าเป็นอะไรตายสิบห้าเดือน <laughs> คือหมดประกันแล้วก็ตายเลยท่านโอ้ตายแล้วพี่โทรศัพท์ยี่ห้อมันไม่อย่างนั้นนะวะ คือ มัน อายุมันไม่ยืนน่ะพูดก็พูดนะเอานี่พูดกันตรงๆในฐานะคนเคยใช้ ZTE ของของดีแท็กไออีเกอร์เลยมาเนี่ยนะมาเจอรุ่นนี้ก็ ก็ทำให้ต้องชั่งใจอ่านะถ้าพี่จะซื้อเลยให้มันอยู่ยาวๆพี่ควรหา inter-brand เอาง่ายๆอ้าวนะแต่ถามว่าน่าซื้อไหม เออนั่นแหละอย่างที่พูดโอเคไหมอ่าเอาเรามาดูว่าเขามีอะไรให้เราก็มีอินเทอร์เน็ตสี่เมกะบิตใช่ไหมอ่าไม่อั้นนะอันนี้ไม่ใช่นี่หว่าเดี๋ยวนะ ZTE เดี๋ยวของ ZTE ตรงนี้โอเค อ่าสี่เมกะบิตไม่อั้น อ่าสี่เดือนหนึ่งเดือนถึงสี่เดือนนี่อ่าเนี่ยเนี่ยนะอ่ามี Wi-Fi ใช้ฟรีด้วยเดือนที่ห้าถึงเดือนที่สิบสองถ้าอยากจะใช้ต้องเติมเงินเดือนละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ครับอืมไม่ไม่ดีกว่ามากอันนี้โปรนี้เขาจะมีถึงสามสิบเอ็ดกรกฎาคมหกห้าซึ่ง ก็ผัดผ่อนมาเรื่อยเปื่อยก็จนกว่าเครื่องมันจะหมดมั้งคงก็ไม่ถึงขนาดนั้นหรอก แนะนำว่าเวลาถ้าคุณคิดจะซื้อจริงๆนะอ่านี่พูดกันเลยถ้าจะซื้อก็ ก็ ดูให้ดีๆว่าเครื่องเนี่ยมันแพ็คมากับซิมไหมน้อยเป็นระบบเติมเงินทำไมอ่ะ ไปดูของระบบรายเดือนนี่มันล็อก ใช้ซิมทรูได้เท่านั้นใช้ซิมยี่ห้ออื่นไม่ได้ ในหน้าในหน้าของ ของเครื่องนี้เนี่ยมันไม่ได้เขียนน่ะมันไม่ได้เขียนว่าล็อกอ่ะแต่ทำใจว่าล็อกก็ดีนะพูดก็พูดแต่จะซื้อกับเซเว่นเนี่ยนะ <laughs> เกิดมันล็อกขึ้นมาแล้วจะเศร้าใจมันใช้ยี่ห้ออื่นไม่ได้ไม่ใช้ซิมยี่ห้ออื่นไม่ได้นะอ่าอันนี้ เรามาดูราคาในตลาดอันนี้ไปหาใน Shopee เนี่ยนะเขาขายอยู่ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท อันนี้ก็แถมซิมด้วยนะแต่ว่าไม่ได้แถมซิมสี่เมกะบิตนะแถมซิมอะไรก็ไม่รู้อะซิมทูนะพี่ก็เอาไปครับ ซิมก็ พี่ก็ไปหาซิมอื่นใส่เอาก็ได้เออนะร้านค้าก็น่าเชื่อถือนะเราที่จะไปดูในร้านค้าเขานี่นะไปเห็นเขาขายของอยู่ก็ ก็คอมเมนต์ก็ดีนะแม้จะขายยังยังไม่ได้มากนะอาจจะเป็นร้านใหม่มั้งก็เลยเปิดตัว ราคาของถูกหน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็โอเคนะก็โอ้ยนี่ราคาต่างกับเซเว่นห้าร้อยบาทนะพี่โอ้ต่างอยู่ห้าร้อยบาทเออนะเอาเงินมาซื้อ อินเทอร์เน็ตอย่างอื่นใช้ก็ได้มั้งเนี่ยอย่างเงี้ยอ่าอย่างสมมุติคุณจะเอาพันเนี่ยซื้อมันซิมรายปีไปเลยพันสองร้อยสามสิบเนี่ยนะมันตกเดือนละร้อยบาทได้อินเทอร์เน็ตความเร็วคงที่สี่เมกะบิตเนี่ยนะไม่อั้นไม่ลด speed แถมนี่ โทรฟรีทุกเครือข่ายด้วยเดือนละหกสิบนาที <laughs> มันจะดีกว่าไหมถ้าคุณจะใช้แบบนี้เออนะอันนี้ต้องบอกเลยว่าถามว่าน่าไหมก็อย่างที่พูดมาทั้งหมดนะมันน่าไหมล่ะมันน่าไหมล่ะ ถ้าคุณคิดว่าน่าซื้อก็ ก็เชิญนะครับผมผมผมขออนุญาตบายผม ไม่เออนะถ้าถ้าจะให้ซื้ออย่างที่บอกอ่ะผมขอไปหาดูที่มันเป็นยี่ห้อดู inter brand หน่อยในราคาประมาณนี้น่าจะ น่าจะได้ ซี พี ยู ดีกว่านี้นะพี่นะอ่าน่าจะได้อินเทอร์เน็ตดีกว่านี้ <laughs> อะไรประมาณนี้ถ้าพี่จะเลือกไปซื้อก็ตามใจอย่างที่ว่าคุณก็ดูด้วยว่าเครื่องเนี่ยมันไม่ใช่เครื่องแบบรายเดือนนะถ้าเครื่องรายเดือนมันล็อก เครื่องเติมเงินมันเขียนว่าไม่ได้ล็อกแต่ก็ไม่ค่อยไว้ใจเท่าไหร่พูดก็พูดเถอะ <laughs> ถามพนักงานทีไรพนักงานก็ตอบ ไม่ชัดเจนทุกทีเลยเอออันนี้ก็ไม่เคลียร์ก็เพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินก็ควรซื้อเครื่องข้างนอกดีกว่าเพื่อความ ประมาณนี้อ่ะเอามาฝากกันสำหรับคนคำถามคนที่ถามน่าจะได้คำตอบนะพี่พูดชัดจนมีความรู้สึกว่าเอ๊ะไปไปขวางทางทำมาหากินใครเขาหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ไม่รู้เขาถามมาก็ตอบไปเอาตามความจริงประมาณนี้นะอ่าแล้วค่อยเจอกันในคลิป ต่อไป ขอบคุณครับ